สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โทนี่จ่อเปิดคลับเฮาส์สดๆ อภิปรายคู่ขนานศึกซักฟอก ขอไม่ไว้วางใจประยุทธ์ด้วยคน เพจ CARE คิดเคลื่อนไทย เผยว่า นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จะจัดรายการ Care Talk Care ClubHouse โดยในหัวข้อเรื่อง ขอไม่ไว้วางใจประยุทธ์ด้วยคน ในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เวลา ยี่สิบ นาฬิกา สดๆ พร้อมกันกับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายก และรัฐมนตรีอีก ห้า คน โดยมีรายละเอียดดังนี้ การบริหารมา เจ็ด ปีที่ไม่สามารถทำให้ประเทศดีขึ้นตามสัญญา การบริหารจัดการวิกฤตโควิดที่ไม่มีประสิทธิภาพ ผู้ป่วยนับล้าน ผู้เสียชีวิตนับหมื่น การบริหารเศรษฐกิจที่ไม่เข้าใจยุคสมัย ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ ธุรกิจล้มละลาย การบริหารจัดการเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท ที่ไร้ทิศทาง ผิดฝาผิดตัวไปเสียหมด การบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลว แล้วยังมาเกิดเรื่องอื้อฉาวของวงการตำรวจ จนทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธา ทั้งๆที่สัญญาว่าจะปฏิรูป การบริหารงานที่ผิดพลาดทั้งหมดนี้ นำมาซึ่งความอดอยาก ความเจ็บปวด และการล้มตาย อย่างไม่ควรเกิดขึ้นในพี่น้องประชาชน แน่นอน ปฏิเสธไม่ได้ว่า ความผิดพลาดทั้งหมดนี้คือความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้นำประเทศ ครั้งนี้พี่โทนี่จึงจะมาร่วมแสดงพลังกับพี่น้องประชาชน โดยขอไม่ไว้วางใจประยุทธ์ด้วยอีกคน และจะมาร่วมอภิปรายว่าเหตุใดเราจึงไม่ควรไว้วางใจประยุทธ์ รวมถึงพิเศษสุดกับยุทธศาสตร์ที่สัญญาไว้ ครั้งนี้พี่โทนี่จะประกาศให้ฟังอย่างชัดๆ เจอกับพี่โทนี่ได้ในรายการ Care Talk X Care ClubHouse วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป ทาง Facebook และ YouTube Care คิดเคลื่อนไทย หรือใครที่ขอไม่ไว้วางใจประยุทธ์ด้วย ก็มาร่วมพูดคุยกันใน Care Clubhouse อยู่ไปก็มีแต่คนไล่ ออกไปเถอะน้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ